บ่าวทงครับคุณแม่
จ้า
ครับอันไปไหว้ปู่มาแล้วบ่ครับคุณแม่
แม่แค่บอกเพิ่นซื่อๆจ้าแม่ว่าแม่เขาปีใหม่จังสิเฮ็ดให้เรียกเพิ่นแต่เดียวแม่ก็บอกแต่จังซี่จ้ะ
โอ้ยเนาะครับเนาะ อัน
เพราะว่าเลขแม่เมื่อคืนมันเข้าสูตรเต็มแม่หันเข้า06 78 67บ่ได้กลับพ่อโตได้เข้าเบิดสามสูตรเลย
แม่นครับแม่นอยู่ครับคุณแม่สุดยอดเลยเนาะ
เพราะว่าลูกสาวแม่ยิ่งไป06ตัวเดียวเขาในเว็บสื่อในเว็บบัดนี้ ที่ลูกค้าแม่ที่เพิ่นโทรมาเอาแม่ให้สูตรเต็มเพิ่นก็เข้าเบิดบนล่างจ้ะเข้าเบิดล่างในเว็บบ่เว็บเข้าเบิดสามสูตรเลยค่ะ
ครับอุ้ยสุดยอดเลยครับคุณแม่
ที่จริงนั่น <laughs> เด็กนั่นแม่วิ่งหกนั่นมันจะเป็นบนธรรมดานั่นแม่เอา64 67แต่ว่าแม่จะเป็นจังไงมันลังเลที่หมูเหมื่อมาลงยูทูบแบบว่ามันแนวบ่ได้เฮ็ดไว้หั่นนะเฮ็ดเอาล้วนๆหั่นนะ
ครับ
แม่ก็ได้คัดกรองบ่ค่อยนี่ปานใด
ครับ
วันนี้พวกลูกค้าแม่ที่เพิ่นโทรมาหาหมู่บ้าน
ครับ
แม่ก็เลยเอาสูตรเต็มให้เพิ่นเพิ่นก็โทรมาบอก <laughs> เอาเบิดบนล่างเนี่ยว่าสุโตว่าซั่นเทิงในเว็บเทิงบ่เว็บ
อืม
วันนี้แม่ก็เลยพาหลานไปเล่นอยู่หน้าโรงเรียนเขาเจ้าถามแม่ก็เลยบอกว่าถ้าเอาตัวเดียวก็คือ67กับ64เท่านั้นซื้อบ่ต้องกลับแม่ก็เลยว่า
อืม ครับ
วันนี้หลานน้อยๆแม่ค่ะมีขี้ค่ะ
ฮะ
หลานน้อยๆมีขี้หันก็บอกแม่78 78เมื่อวานนี่บัดนี้
อ๋อ
ก็ให้ว่าซั่นมีขี้ถามมีขี้ให้ยามใดเลขสิออก06กูเทื่อมันสิมีศูนย์ตลอดแม่ก็ได้ยิงเอา06เลยเขาในเว็บเลยนะ
ครับครับผม
จ้ะ
อืมสุดยอดเนาะครับ
แม่ว่าเด่นมาที่มาหาหน่อใหม่เนาะมีแม่กำลังมาเศร้าเมื่อยกำลังนอนเด่น
ครับ อู้เข้าเต็มๆเลยนะครับคุณแม่เนาะเลขใหญ่นี่ก็ต้องเข้าอีกเนาะครับเนาะ
แม่ก็คิดว่าอยู่เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่า
อืม ฝันอีกบ่ครับนี่
พ่ออีพ่อน่ะฝันตะเกียวพญาทองฝันตะเกียวพ่อ
ครับผม
พ่อมา เอาเบอร์ให้เอาเบอร์ให้แต่ว่าแม่ก็บ่ได้สนใจเรื่องว่าเบอร์ดอกเพิ่นว่าเอาเบอร์ให้แม่ก็ได้พับเข้ากระเป๋า แต่ว่าเพิ่นว่าเอาเงินให้แม่10 บาทเพิ่นว่า
อืม
เท่านั้นเมื่อคืนนี่แม่ฝันนะ
พ่ออายุจักปีล่ะครับคุณแม่
89จ้ะ
89ครับ
แม่กำลังเปิดน้ำใส่โอ่งใส่หยังแม่กำลังว่า
อืม
เฮ็ดเวียกอยู่หน้าแล้วว่าสิมาบ้านน่ะนะ
บัดนี้อันเลขใหญ่เลขใหญ่งวดนี้
ให้แม่คัดกรองบังคับดีๆก็เด้อจ้ะเพราะว่าแม่เฮ็ดแต่มื้อคืนแม่ก็บ่ทันได้อันนี้ปานใดหั่นนะ
เอา บอก FC เบิ่งล่ะครับเดี๋ยวสิโทรหาอีกครับ
ฮะ
บอก FC นะครับอันคัดกรองได้ตัวใดครับ
อันแบบว่าแม่เฮ็ดไว้แต่กลางคืนมันตาแม่ก็บ่ค่อยเห็นหงนะแต่ว่ายังก็เว้นแม่ว่าสิเบิ่งอีกแม่บ่ทันได้เบิ่งหั่นล่ะจ้ะ
บ่ครับ
เออแม่ก็ย้านมันบ่ทันอันนี้ปานใดแต่ว่า เรื่องเขามันเข้าอยู่ดอกแต่ว่าแม่สิว่าสิแยกบนล่างน่ะนะ
ครับ อัน
อันเพราะว่าแม่เฮ็ดเด็กไว้แล้วคันแม่ฝันเนี่ยเด็กแม่มันต้องเข้านะจำ แม่เฮ็ดไว้เที่ยวก่อนฝันว่าอีแม่มาเอาขอยซบใส่คอนั่นล่ะก็แม่ก็ว่าอันลูกสิได้เงินแม่หั่นน่ะ
โอ้ ครับ
ก็ได้อีดีแก้เมื่อยเขาเจ้าได้
แต่เลขบนล่างนี่คุณแม่มั่นใจอยู่บ่ครับงวดนี้
คะ
เลขชุด เลขใหญ่นั่นคุณแม่มั่นใจบ่ครับงวดนี้
แม่ก็คิดว่าแม่เป็นคนคำนวณแม่ก็คิดว่าแม่มั่นใจเอ๊ะเด็กแม่เฮ็ดเนาะ
ครับผม ตัวใด
แต่ว่าเฮาก็ว่ามั่นใจอยู่ก็จักมันสิซ้ำใดน่ะนะค่ะบ่าวแอม
อืม ครับหมึกกะ
แต่ว่าเรื่องเขาน่ะมันเข้าโพดเข้าอยู่สุดเต็มน่ะแต่ว่าแม่สิแยกตัดออกมาแค่ตัวเดียวนั่น
อืม เขียนให้อ่านออกนะ
มันสิเป็นจังไดจังซี่นะ
อืม
แต่ว่าแม่มานอนคิดอ่านอยู่นี่ล่ะเรื่องเลขอยู่นี่ล่ะผู้เดียว
ครับ ครับอันเมื่อคืนนี่คุณแม่อันไหว้ศาลเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่บอกปู่เพิ่นว่า ให้มันเข้าเรื่อยๆเข้าตลอดคันฮอดปีใหม่นี่แม่ก็มานอนจมอยู่ใต้ห่มตะกบนี่ล่ะเพราะว่าทางเทื่อ แม่ซื้อเลขคันมันเฮ็ดบ่ถูกคันแม่อยากนอนหลับน่ะมันเพิ่นสิบอกโลดน่ะนะนี่แม่คือบ่อยากนอนอยากแน่น่ะนะความหมายน่ะ
อ๋อครับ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 
แต่ว่าแม่พยายามมานะที่ว่าอยากให้นอนจักตื่นจักหยังจังซี่นะ
โอ้มัน
แต่เพิ่นบอกจังซี่นะ
สงบ แต่ตัวเลขก็เป็นชุดเก่าเนาะครับ
ถ้าชุดเก่าอยู่บ่ทันได้เคลื่อนดอกจ้ะแม่ว่าเลขใหญ่หั่น
หกอันเอาให้ฟังจากปากคุณแม่ดีกว่าครับตัวไหนก่อนนะครับ
แม่มา605นะจ้ะตัวเดียวโลดบนนั่น ล่าง 09ตัวเก่าจ้ะ
605 ตัวเก่าอุ้ยครับเพิ่มเติมขึ้นมานี่
แม่ว่างเด็กนี่แม่เฮ็ดหลายอยู่แต่ว่าก็แม่ว่างหางเดียวให้ส่วนโตแม่ก็ว่าจังซี่ของแม่เป็นคนแนวนี่หั่นนะ
ครับ
จ้ะ
ความฝันตัวเก่าก็ยังอยู่ตัวเก่าเนาะครับเนาะ
ค่ะคัน แม่สิเบิ่งอัน เลขวันศุกร์กับ นี่นะออกขึ้นวันศุกร์นี่นะแม่สิฮู้จักเพราะว่าถ้าเลขลาววันศุกร์แม่สิเฮ็ดข้ามไปใส่วันจันทร์มาตรงกันกับเลขใหญ่ตัวใดส่วนตัวใดมันออกตัวนั้นหั่นนะ
ครับ
เออสูตรเลขแม่หั่นนะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับคุณแม่
นี่เด้นี่พวกส่วนตัว06 67 78บ่ได้กลับจักดีเพิ่นเอาสูตรนี้ที่ไปซื้อจะว่าเพิ่นได้เบิดบนน่ะ
ครับ แม่นครับแม่นครับอุ้ยสุดยอดแฮงเนาะครับ
เห็นอยู่ว่าอันก็เสาเฮือนนั่น
เห็นอยู่ครับเลขกกเสาเฮือนนะครับ
แต่ก็เสาเฮือนแม่สิแจ้งออกมาเนี่ยมันมี06 67 78แม่แจ้งเองแม่
ครับ คุณแม่คัดกรองให้นะครับเดี๋ยวผมสิโทรไปเอาครับจักหน่อยนี่ครับ
เออเดี๋ยวแม่อันเต้าเมื่อยก่อน
ครับ
แม่ก็ได้สิอันแม่มาตะโคกันนะแม่ก็ได้มาเปิดน้ำใหม่ว่าสิอาบน้ำว่าทันได้อาบให้แม่ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
เอาครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยผมโทรหาเลยครับคุณแม่
ค่ะค่ะบ่พอเครื่องชั่วโมงดอกแม่เฮ็ดเด็กนี่
เออครับครับครับบ่พอครึ่งชั่วโมงเอาประมาณจัก10นาทีเนาะครับเนาะ
<laughs> ข้าวเดียวแป๊บเดียวหั่นน่ะ10 นาทีก็ได้
เอาตำบักหุ่งให้ FC นำด้วยครับคุณแม่
เพราะว่าแม่เฮ็ดรวบๆไว้แต่เมื่อคืนน่ะนะแต่ว่ามันก็สิคัดกรองว่าแยกล่างบนจังซี่นะ
ครับ
ถ้าสิมาคำนวณมันก็คักหั่นน่ะอยากให้ได้เงินได้คำนี่ล่ะ
ครับ
อันนี้พวกผู้เฒ่าโทรมาว่านี่โอ้ยอีแม่เอ้ยว่าคันเจ้าบ่กล้าซื้อหลายเจ้าก็ซื้อแต่64กับ67 2โตซื้อบ่ต้องกลับหันว่าซั่นเนาะ <laughs> ก็ได้เอาเงินใส่บุญเข้าสากแม่ก็ได้ว่าคันเจ้าก็ได้อีดี
แม่น อุ้ยเข้าจังๆเนาะครับคุณแม่
ค่ะค่ะถ้าเลขวิ่งเข้าจังไดมันก็บ่รู้ได้บ่าวแอม
บ่ครับ
เพราะว่าแม่ย่านแต่เลขวิ่งนี่ล่ะถ้าเลขวิ่งเฮารุดนี่แม่นเฮาเฮ็ดพันโตมันก็รุดหั่นนะจ้ะ
โอ้ครับครับครับแม่นแม่นแม่น
แม่นก็เลขส้นแต้มมาเมื่อวานนี่มันก็ได้402จังได๋ศูนย์มันก็มาถ้าเลขส้นแต้มมันสิมักมาล่างหั่นนะจ้ะ
ครับ
แต่เดี๋ยวแม่เฮ็ดข้าวเดียว
ครับเดี๋ยวผมสิโทรไปเอาตำบักหุ่งตำลาวกับแม่ครับ
จ้าจ้าจ้าเพราะว่าแม่โทรหาไผบ่เป็นนะอันมันบ่มีเบอร์ไผมันจะเขาเจ้าโทรมาจังได๋เพราะว่า โทรศัพท์ตกน้ำแล้วอัน ลูกว่าอันจิ้มมันใช้ได้อยู่ลูกว่าสิได้ซื้อแต่โทรศัพท์ใหม่
โอ้ครับครับครับ
ยังเฮ็ดหยังบ่เป็นจ้ะกับโทรศัพท์นี่
ครับครับคุณแม่เอาครับ
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่ปิดน้ำเฮ็ดให้ข้าวเดียวจ้า
ครับเดี๋ยวผมโทรไปจักหน่อยครับ
ค่ะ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 
ครับขอบคุณครับแม่ภัคครับครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้า จ้า
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่ภัคค่ะท่านผู้ชม605 650 0550ล่างนั่น09ความฝันนั่น104ก็ยังย้ำเลขตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลงค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เลขเขาแท้แน่นอนค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน พศ 2567 ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมี 3 ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมี 3 ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมมาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูกหัวสามลูกคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ